อ่ะสวัสดี พี่น้องครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับ ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาว เอามาชมครับบ่อที่ 3วันที่2ครับ ของทีมงาน ซุปเปอร์ยาวครับผม ขับโดยท่านสารวัตรครับบ่อนี้ 3,500 คิวครับ โอ้โห วิชาตัวเบา <laughs> วิชาตัวเบา <laughs> บ่อที่3วันที่2ครับ บ่อนี้ครับ เมื่อคืนนี้ต้องขอบคุณเสียนินครับ ที่อุตส่าห์ <laughs> อุตส่าห์มาแก้งานให้ครับเมื่อคืนนี้ครับเสียนิน ขอบคุณมากๆเลยครับ
แต่ว่าของซอยสันก็แล้วงบมีเข้าไปอีกกัน ของโลกก็บ่ให้
แก้งานตรงไหน เมื่อวานนี้สารวัตร ทำเบิร์มตรงนี้น้อยไปครับผม เบิร์มตรงนี้ครับ มันน้อยครับก็เลยเสียนินก็เลยมาทำเบิร์มให้ใหม่ครับนี่ มาแก้ให้ใหม่ครับ ก็เลยออกมาอย่างที่เห็นนี่ครับ โอ้โห น้ำแตกน้ำแตนกันแล้ว เง่าจักเม็ดก่อนครับเนี่ย ลูกเนี่ย
73
ฮะ
73ครับ
73คูณด้วย
20
20บ่
ครับเพราะว่าที่แรกว่าเกณฑ์ว่าจะเอา
18เด้
18เราเลิกลงไป3 เมตร 50วันนี้มันเลยได้อยู่3 เมตรเลย
น้ำมันออกวัน
ตัวนี้
ความยาวเฮามันได้แค่นี้เห็นปะ
นะครับ
ความยาวมันมีจำกัดแค่นี้เห็นปะ
ครับทั้งฝุ่นมันไปบ่ได้ละ
ทางคุณไปว่าได้แล้ว
นี่มาปลาแจ้งมันแม่นบ่พ่อเหมยคือว่านี่จะพ่อเหมย ว่านี่บ่ คนยาว
รักขาวๆครับขาวๆไปทั้งใต้มันไปถือปลาเขา
เอาคนนั้นมันอยู่ใกล้เนี่ย
เออ
นอกจากว่าสิยืดมาทั้งที่อีกครับคันตั้งได้18ก็คือต้องถาม
ยืดมา
ยืดมาทั้งปลาสัก
อืม
ได้บ่จัก
ปลาซักได้ป่ะแม่ เดี๋ยวล่ะเจ้าของ
ต้องหาเบิ้นพ่อใหญ่ตัดมาอีกคน
โอ้เดี๋ยว
อย่าไปถามเราเลย
เดี๋ยวผมถามให้
ครับ
เออพ่อเหมยถามให้ก็ได้
มันสิบ่ได้อันถ้อยไกลปานใดนะ คัน18มันสิยืนใส่หันปั๊บมันสิ เวียงถึงพอดีเลย
แต่ว่าทั้งนี้มันสิออกน้ำได้เสีย
วัน
ว่ามันสิออกน้ำได้ทั้งนี้
ฮะ
ทั้งนี้ตามสิออกน้ำแต่ว่าทั้งนั้นสิบ่ออก
แล้วตอนเขาจบ
ทั้งนี้สิออกน้ำ
อ๋อ
หินอยู่เลิกกว่าอยู่ช่วงนั้นอยู่ บัดอยู่ทั้งคือเดี๋ยวนี้ดินทั้งฝุ่นมันโน่น
เออ
ตัวทั้งฝุ่นโน่นเด้
ครับ
เพราะว่าอันของเบิร์มนะครับการปรับลงหมองไม่ การ
ตามนี่ละจักตารางเมตรเสีย จักตารางเมตรตามวานี่ตามเบามา
ใส่บ่อนี่บ่
3,500
3,500ครับบ่อนี่
3,500คิว
แม่นครับ
เพื่อนนี่เสียเพิ่นมาแก้ให้
เออครับผมเออ
เดี๋ยวเพิ่นมัน แจ้งเติมตัวนี้เราย่านที่ดินไปกองทั้งพุ่นหลาย
โยนไปอย่างเดียวครับ น้ำมันนี้เมื่อวาน เติมไปเต็มถังแล้วนะครับ ดูว่า น้ำมันเต็มถังนี้นะครับ มันจะ ได้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ ก็คือ เต็มถังนั้นนะครับผมก็บอกว่า300ลิตรนะครับ นี่ครับถังของรถเนี่ยครับ300ลิตร ดูว่าน้ำมันเต็มถังนี่มันจะทำได้ถึง2วันไหม พรุ่งนี้ ก็ พรุ่งนี้ถ้าถึงตอนเที่ยงก็แสดงว่าได้2วันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้เติมช่วงเที่ยงครับ เติมไว้ช่วงเที่ยงนะครับ ช่วงบ่ายครับช่วงบ่ายถ้าพรุ่งนี้ถึงตอน ประมาณช่วง เที่ยงนะครับก็ เป็นนั้นว่าได้2วันนะครับได้2วัน บ่อนี้ก็กะเอาไว้ว่าสัก500ลิตรครับ จะอยู่ไหมพี่น้อง ถังนี้ซัวสิเบิดสิว่าได้ฮอดพุ่นก็พื้นมาพี่อยู่บ่ครับ พี่บ่ อีก200ลิตรก็สิบ่สุดพุ่นอยู่บ่ครับ อ่ะ ก็ น่าจะอยู่500-600 ลิตรนะครับ 3,500 คิวครับ เป็นบ่อแรกที่เป็นบ่อใหญ่ที่สุดครับ ที่สารวัตรเคยทำนะครับเคยทำมาแต่ 2,100 ครับ บอกให้เร่งแค่เลข9ครับ เสียสารวุฒิบอกว่าให้ใช้โหมด E ครับ ลองใช้โหมด E ครับ Eco E หรือว่าเป็น น่าจะเป็นโหมดประหยัดนะครับ ว่ามันจะเร่งได้แค่ประมาณ มันจะเร่งได้น้อยครับ โหมดนั้นครับ พัฒนาโอ้โห โอ้ นี่ก็เป็นความลำบากอีกอันหนึ่งครับ วัด เอ้ย ลองเอามือจิ้มมึงดูวัด ลองเอามือจิ้มมึงดูมันจันไป จิ้มลงในกลางหนอง ฮะ มันเป็นหินแล้วมันมาจิ้มมึงดูเขาวะ โอ้ อ่ะโอเคโอเครู้เรื่องแล้ว แสดงว่าพอลงไปได้อยู่ครับ มือต้องนิ่งจริงนะครับ เวลาตัด slope ทำ slope ไอ งานข้างของดินทรายเนี่ยครับดินมันหลวมครับ ทำแรงก็ ไม่ได้ครับ ทำแรงก็ไม่ได้ เฮ็ดแฮงก็บ่ได้ครับพี่น้อง พังเบิด ไหลลงบุ๊บเมื่อกี้นี่ เวลาไปดึงฝั่งโน้นก็เดินเข้ามาใกล้ไม่ได้นะเนี่ย อันตรายครับ ถึงหินแล้วครับ แข็งแล้วแหละ ถ้าใช้โหมดเลข 8 นะครับ เลข 8 เลข 9 เนี่ย น่าจะประหยัดดีอยู่ครับ โอ้ย เละตุ้มเป๊ะ งาน เละตุ้มเป๊ะเลยครับ อันตรายมาก เดี๋ยวบอกท่านสารวัตรก่อน วัด มึงอย่าไปใกล้หลายเด้อ มันสิพัง พังดิ อันยามมึงไปฝั่งพุ้นน่ะ อันตรายมากๆ เลย อย่ามาใกล้หลายเด้อ ฮะ คันสิย่างเข้ามาก็ย่างเข้ามาตรงๆ เอา ห้ามเข้ามาเฉียงๆ เด้อ ห้ามเข้าลายข้าง ย่างเข้ามาตรงๆ อย่าเข้ามาไกลหลาย ก็เดเอาได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะ บ่ได้ก็ซ่างมัน อันซื่อนี่นี่มึงถอยไป ถอยไปกองไว้หั่นเลยนั่น มึงสิบ่มีดินใส่ทางพุ้นเด้ ทางขวางน่ะ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวไป วันนี้ว่าจะไปเล่นกับเสี่ย เสี่ยต๋องครับผม เสี่ยต๋อง เดี๋ยวก็จะเลยไปหาคุณนุ้ยซะหน่อยครับ วันนี้ โอ้ย หลายมื้อแล้วครับพี่น้อง บ่เห็นกันครับ ได้ข่าวว่าคุณนุ้ยนะครับ กำลังจะเอารถ 12 ล้อมาใหม่นะครับ ซีรีส์ 700 ครับ ว่าจะมาถึงวันนี้แหละครับ เลยจะไปชมซะหน่อยครับ ไปชมครับ ไปชม ดูว่าจะมาไหมวันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ